มีใครช่วยผมได้บ้าง มีไหมมีรถยกไหม
กำลังเป็นประเด็นเดือดในโลกโซเชียลเมื่อยูทูบเบอร์ชื่อดังอย่าง สไปร์ทSPD ได้ออกมาไลฟ์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวขอความช่วยเหลือจากโลกโซเชียลหลังจากรถไฟฟ้าสุดหรูเทสลาติดหล่มริมหาดปากน้ำจังหวัดชุมพรโดยในคลิปดังกล่าวสไปร์เผยว่าตั้งใจขับรถหรูเพื่อไปถ่ายคอนเทนต์บริเวณหาดปากน้ำหลังสวนจังหวัดชุมพรซึ่งตนถามคนละแวกนั้นแล้วว่าสามารถขับรถลงมาบริเวณริมหาดเพื่อถ่ายคอนเทนต์ได้ไหมแล้วก็มีคนบอกว่าได้ตนจึงได้ขับรถลงมาถ่ายแต่สุดท้ายรถติดหล่มน้ำในหาดก็เริ่มสูงขึ้นซึ่งถ้าเกิดน้ำสูงจนถึงตัวรถอาจจะให้รถไฟฟ้าพังได้ทำให้เจ้าตัวต้องขอความช่วยเหลือจากคนในละแวกนั้น
ครับผมก็ขอความช่วยเหลือจาก คนแถวนี้หน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้น้ำกำลังขึ้น แล้วถ้ามันเข้าไปข้างล่างนะครับ มันพังแน่ ตอนนี้แบบมันขึ้นไม่ได้เลยมันติดจริงๆอ่ะ
ล่าสุดมีหญิงคนหนึ่งในคลิปดังกล่าวเผยว่าได้ติดต่อรถลากเพื่อจะเข้ามาให้ความช่วยเหลือ
แล้วก็เอาขึ้นไม่ได้นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้รถลากเลย พี่มีรถลากไหมครับ
กำลังมาค่ะกำลังมา
กำลังมาใช่ไหม มาจริงปะ
มาจริงค่ะพี่คนนั้นเขาโทรหาเทศบาลใช่เทศบาลมา
นานไหมกว่าจะถึง เรามีเวลาแค่นิดเดียวนะ
ทั้งนี้ยังมีแฟนคลับตัวน้อยๆมายืนให้กำลังใจอีกด้วย
พี่ FC ค่ะ
ผมครับผมครับ
ซึ่งในการไลฟ์สไปได้เผยว่าตนไม่ได้ตั้งใจที่จะไลฟ์แต่เป็นหนทางสุดท้ายที่จะขอความช่วยเหลือ
อันนี้คือตอนแรกผมว่าจะไม่ไลฟ์ไง แต่นี่คือความช่วยเหลือสุดท้ายแล้วครับ
อย่างไรก็ดีก็มีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับกรณีดังกล่าวคอนเทนต์สร้างแต่ความเดือดร้อนคนแรกเลยมั้งที่ขับเทสลาไปจอดในทรายทะเล